เหงาเหงาไปโอ้โหขี้ดอกสุดท้ายมาอยู่เพื่อนส้มมาส้มก็ได้ส้มก็ได้ส้มก็ได้โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็กลับมาเจอกับเฮียตีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยเนาะเพื่อนสำหรับวันอาทิตย์ของเราแบบนี้ใครที่ไม่ได้ออกไปไหนก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Telegram มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับมาก็ลุยเลยละกันนะเพื่อนวันนี้เฮียพกมาที่80 บาทนะครับก็เหมือนเดิมเนาะเพื่อนออโต้30ไปนะครับเดี๋ยวขอฝาก ให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยละกันเนาะเพื่อน ก็ฝากไว้หน่อยนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคไปลุยฮะ มาลุ้นกันวันอาทิตย์แบบนี้นะ มาจะเป็นยังไงโอ้โหเหี้ย ตกมาแบบสวยๆหน่อยอีก20รอบว่ายังไง ว่ายังไง ว่ายังไง ว่ายังไงโอ้โหเกินไป เกินไปหรือเปล่า ก้อนทองมาดอกนี้20 บาท แล้วจะโดดหรือเปล่ายังไม่โดดนะ ไม่เป็นไรโอ้โหดอกนี้ก้อนทองมาเพื่อน6ก้อนครับ มาวันอาทิตย์แบบขอแบบจัดหนักจัดเต็มหน่อยดิพี่วัว มา ไปครับลุยต่อนะเพื่อนได้มา160นะเมื่อสักครู่ มาครับ แล้วโอ้โหมาครับโดดรอบสุดท้ายพอดีเลยนะ ของงามของงามโอ้โหแบบนี้ไม่สวยเลยเปิดไม่สวยว่ะเพื่อน ไม่เป็นไรมาประทัดก็ได้ประทัดก็ได้ประทัดยังไม่ได้นะโอ้โห โอ้โหอย่านะขอร้องโอ้โหเชี่ย ไม่สวยเลยว่ะเพื่อน ไปครับ โอเค ลุยฮะ มา โอ้โหเหลือเชื่อว่ะเมื่อกี้เสียดายถ้าคูณ10เมื่อกี้น่าจะได้ปรับไม้รัวๆอยู่โอเคแบบนี้มาอีก5ก้อนนะ ไปครับ มา ก็ยังดีก็ยังดีค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะ ดอกนี้มาอีก160ครับ ไปฮะ300แล้วนะ300แล้วนะอีก20รอบ ว่ายังไง ไอ้เชี่ยพี่บัว โอ้โห เกินไปเกินไปโดดที่2ยังไม่มาอีกโอ้โห10รอบขอสักโดดได้ไหมโอ้โหเชี่ยไม่ได้คูณ10อี เรียบร้อยกูว่าเหงาแน่เหงาแน่เหงาแน่โอ้โห ไปฮะลุยต่อเพื่อน มา ก็300เดี๋ยวค่อยขยับไม้นะเพื่อน มา ก้อนทอง3ก้อนก็เอาไว้ก่อนอะมาดิ ขอสักโดดเถอะโอ้โหยังไม่โดดด้วย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยอีก15รอบโอ้โหมาลุ้นหน่อย ไอ้เชี่ยเหงาเกิน10รอบว่าไง ยังไงอะ โอ้โหเกินไป เรียบร้อยฮะ เหงาเหงาไปโอ้โหยิดขี้ดอกสุดท้ายมาอยู่เพื่อน อู้ดอกนี้400นะครับ เอาดี มา ได้อยู่ได้อยู่เพื่อน โอ้ย ซองแดงช่วยชีวิต ฟื้นเลยนะดอกนี้นะ400ครับผม ของเก่าอีกเท่าไหร่ของเก่าอีก100กว่าบาทมั้ง โอเคของเก่าอีก100กว่าบาทโอเคมา500แล้วเพื่อนไปที่ไม้20เลยแล้วกันนะครับ ไปฮะลุย โอ้โหเปิดด้วยถุงเงินไปเลยนะ ว่ายังไงพี่วัวของเรา ว่ายังไง จะเหงาหรือเปล่าวันนี้20รอบ โอ้โห โอเคก้อนทองมาอยู่ดอกนี้400เหมือนเดิมนะโอ้โหได้เหมือนได้ซองแดงรอบเมื่อกี้เลยว่ะ ไปฮะลุยต่อ มา700แล้วจะถึง 1,000 หรือเปล่า ลุ้นหน่อย ก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยละกันนะครับโอ้โหดอกนี้มี6ก้อนนะเพื่อน โอ้ก็ยังดีว่ะ ดีกว่าไม่ได้นะเพื่อนดอกนี้800ฮะ โอเคน่าจะได้เล่นอยู่ไม้40มา 1,400 ครับผม ไปดิ โอ้ย โอเค ไปฮะ ไม้40มา30รอบแรกจะเป็นยังไงกดรอบแรกโดดเลยหรือเปล่าไม่โดดนะโอ้โห ไม่เป็นไรฮะ ซองแดง120มาก้อนทองดอกนี้400ครับผม เรียบร้อยมาอยู่โอเค 3,000 เลยไหม 3,000 เลยไหมอีก10รอบโอ้โหไม่น่าถึง ไม่น่าถึงโอ้โหเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยไหมโอ้โหก้อนทองก็ไม่ได้ด้วย เรียบ เรียบไหมเรียบไหมดอกสุดท้ายโอ้โหเรียบครับเรียบร้อยไปเลย <laughs> ไปครับจัดต่อนะเพื่อนๆโอ้โห มาดีโดดมาแล้วโอเค ขอหน่อยเถอะขอซองแดงได้ไหมเปิดด้วยประทัดไปนะ มาส้ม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 ก็ได้ส้มก็ได้ส้มก็ได้โอเค2,000เอาไว้ก่อนนะบอกเลย ดีกว่าไม่ได้นะเพื่อนเราต้องเอาไว้ก่อนนะ มาดอกนี้ 2,000 ครับผม ไปครับลุยต่อครับเพื่อนๆ 3,000 แล้วนะมาลุ้นกันว่าจบรอบนี้จะเหลือถึง 3,000 หรือเปล่า หรือว่าจะโดดไปที่ 5,000 เลยไหมไม่โดดว่ะเหี้ย โอ้ยโอเคก้อนทองมาอยู่ กลับขึ้นไป 3,000 ก่อน โอเค ไปฮะ 3,300 นะเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยจะถึงหรือเปล่าจะเหลือถึง 3,000 หรือเปล่าโอ้โห ส้มมาได้60 บาทเองโอ้โหประทัด12 บาทคุ้มจัดจัดโอ้โหดูครับ12 บาท เรียบร้อยฮะโอเคไม่ถึง3ด้วยไปครับลุยต่อนั่นเพื่อน โอ้โหวันนี้มันวันอะไรกันวันนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมโอ้โห140พระดอกนี้ ว่ายังไง มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าโอ้โหโอเคครับดอกนี้ ได้อยู่ อีก800นะ มา 2,800นะ โอ้โหมาอีก400ฮะเพื่อน เรียบโอ้โหเหลือ 3,000 เป๊ะๆโอ้โหยิดขี้ไปครับไม้80นะครับโอ้โหเหลือเชื่อ มา โอ้โหทรงแบบนี้บอกเลยว่าถึงหมื่นก็สวยงามแล้วนะ <laughs> ช่วงนี้ขอแค่หมื่นพอนะเพื่อนไม่รู้ว่าพี่บัวแม่งเป็นไรนะ สักหมื่นก็สวยแล้วนะแต่ละคลิปนะโอ้โหเหลือเชื่อจริง ไปครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวพอแบบ ไอ้มันแตกไม่โหดก็แบบว่าโอ้ กระจอกเกินเข้าแค่นี้ มาโดดโชว์ไปดิพี่วัว มันก็มีจังหวะเล่นทรงเล่นเสียอะไรบ้างแหละแต่แค่ไม่ได้เอามาลงให้ดูนะ มา ได้ตัวอะไรโอ้โหถุงเงินบอกเลยถุงเงินถุงเงินถุงเงินโอ้โห ได้ว่ะ มาก้อนทองก็ได้ ขอ3ตัวเน้นๆโอ้โหเชี่ยมึงเกือบได้4ตัวด้วยเชี่ยแม่งไหลแรงเกิน อี รอดตัวไปรอดตัวไปโอเค9ก้อนคุ้มแล้วนะเกือบได้คูณ10ด้วยเมื่อกี้นะ ถ้ามาคูณ10นะบอกเลยนะโอ้โหเลิก <laughs> มา 7,200 นะครับ มาก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอแบบเล่นจนกว่าจะเล่นวัวจนกว่าจะได้ก้อนทองคูณ10มาดิ มาถ้าได้ก้อนทองคูณ10ปุ๊บเลิกเลยเปลี่ยนเกมเลย จะไม่มาเล่นวัวอีกเลยนะดูดิมันจะมาให้หรือเปล่า ต้องมีสักครั้งแหละวะไปครับไม้200นอนเพื่อน โอเคลุยมันต้องมีสักครั้งอ่ะที่มันจะได้ก้อนทองคูณ10อ่ะ มาถ้าวันนั้นมาเมื่อไหร่นะบอกเลยว่าเฮียเลิกเลยนะเกมวัวนะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นกันเลยดีกว่า <laughs> โอ้โห 4,000 นะดอกนี้ก้อนทองมาอีก4ก้อนนะครับก้อนละ1,000ไป โอ้โหขึ้นหมื่นแล้วเพื่อน สวยงามนะ มาลุ้นกันมาลุ้นกันว่าจบรอบนี้จะเหลือถึงหมื่นหรือเปล่า20รอบนะครับ มาดิซองแดง600ฮะ ว่ายังไง โอ้ยมาอีกโอเคก้อนทองอีก 2,000 ครับอีก10รอบ น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่น่าจะเหลือถึงหมื่นอยู่โอเค ถ้าก้อนทองมาแบบนี้นะทุยติดอ่างเฉย มาไหมโอ้โหไม่มา เรียบร้อยฮะ 12,600 ก็ได้อยู่เพื่อนสำหรับคลิปนี้เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม Telegram ก็อย่าลืมไปกดเข้าด้วยนะครับสำหรับร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันเพื่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ